การต่อท่อก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะมี 2 ท่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นท่ออากาศนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะท่ออากาศแล้วก็จะเพิ่มแรงดันของน้ำนะครับ ก็คือจะทำให้น้ำสูบได้ลึกขึ้นนะครับท่อตัวนี้ก็จะเป็นนิ้ว2นะครับ ส่วนท่อตัวล่างเนี่ยก็จะเป็นท่อ 1 นิ้วนะครับ ระยะดูดลึกของปั๊มเจ็ทคู่ตัวนี้นะครับ ก็ลึกไม่เกิน 30 เมตรนะครับ วัดระยะจากส่วนนี้ลงไปนะครับ ถึงบ่อแล้วครับ อุปกรณ์ที่แถมให้ไปนะครับ ก็จะเป็นเจ็ทคู่แบบนี้นะครับ ก็ลักษณะการต่ออย่างคร่าวๆก็แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนฟุตวาล์วนะครับ ก็คืออยู่ส่วนนี้ เราก็ซื้อข้อต่อ PVC เกลียวนอก 1 นิ้ว สามารถต่อเข้าได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการต่ออาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็ถ้าลูกค้าต่อถูกวิธีนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถดูดลึกประมาณ 30 เมตรได้เลยนะครับใครอยากสูบน้ำลึกๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมแนะนำนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ RJ-750 นะครับ น้องใหม่จากคลินตันนะครับ รับประกันอะไหล่